สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ คลิปนี้กลับมาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ครูจะมาแนะนำแถบเครื่องมือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับนักเรียน แถบเครื่องมือหรือ Ribbon นะครับ เป็นแถบบรรจุคำสั่งหรือไอคอนเครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Home Insert นะครับ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ Microsoft PowerPoint นะครับ การใช้งานคำสั่ง Ribbon นะครับ ให้คลิกที่แถบคำสั่ง เช่น Home นะครับ ก็จะปรากฏเครื่องมือย่อยในกลุ่มคำสั่งดังกล่าวนะครับ ฉะนั้นผู้ใช้นะครับจะต้องเรียนรู้และจดจำคำสั่งต่างๆนะครับ ที่ต้องการใช้งานว่าอยู่ในหมวดคำสั่งใดนะครับ หรืออยู่ในเครื่องมือริบบอนใดนะครับ ฉะนั้นคำสั่งหรือเครื่องมือในริบบอนนะครับ จะประกอบไปด้วยเมนูอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เมนูหน้าแรกหรือ Home นะครับ คือคำสั่งการสร้างภาพนิ่งหรือการจัดสไลด์นะครับ จะแบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งภาพนิ่งคำสั่งแบบตัวอักษรนะครับคำสั่งย่อหน้า กลุ่มคำสั่งรูปวาดนะครับ กลุ่มคำสั่งแก้ไข กลุ่มคำสั่งที่เป็นเครื่องมือค้นหาและแทนที่ข้อความนะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้าตานะครับอยู่ด้านล่างนะครับนะก็คือริบบอนนะครับเมนูหน้าแรกนะครับหรือ Home นั่นเอง ต่อไปนะครับแทรกหรือ Insert นะครับ คือคำสั่งที่แสดงเกี่ยวกับการแทรกตารางนะครับ การแทรกรูปภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพออนไลน์นะครับหรือรูปภาพจากแฟ้มนะครับ กลุ่มคำสั่งตารางนะครับ กลุ่มคำสั่งการเชื่อมโยง กลุ่มคำสั่งข้อความ และ Media Clip นะครับนักเรียนก็จะสังเกตริบบอนของเมนูแทรกหรือ Insert นะครับก็จะมีคำสั่งที่แตกต่างกันไปนะครับเมนูต่อมานะครับออกแบบหรือดีไซน์นะครับเป็นการแสดงคำสั่งเกี่ยวกับการตั้งหน้าสไลด์นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งนะครับ ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษ การตกแต่งสไลด์ ใส่เอฟเฟกต์นะครับ กลุ่มคำสั่งชุดรูปแบบ รวมทั้งการใส่พื้นหลังนะครับ กลุ่มคำสั่งพื้นหลัง สี่ นะครับ การเปลี่ยนนะครับ ก็คือ transition นะครับ คือคำสั่งที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าต่างของสไลด์นั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งแสดงตัวอย่างนะครับ กลุ่มคำสั่งการเปลี่ยน ไปยังสไลด์นี้นะครับ และกลุ่มคำสั่ง กำหนดเวลานะครับ ห้า นะครับ กลุ่ม ภาพเคลื่อนไหวนะครับ Animation นะครับ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการกำหนดภาพเคลื่อนไหว แบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งตัวอย่างนะครับ กลุ่มคำสั่งภาพเคลื่อนไหว กลุ่มคำสั่งภาพเคลื่อนไหวขั้นสูง และกลุ่มคำสั่งการกำหนดเวลานะครับ ต่อมานะครับ การนำเสนอสไลด์นะครับ สไลด์โชว์นั่นเอง ครับ เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการนำเสนองาน นะแบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งเริ่ม การนำเสนอสไลด์ ครับ กลุ่มคำสั่งตั้งค่า และกลุ่มคำสั่งจอภาพนะครับ ต่อมานะครับรีวิวนะครับ คือคำสั่งที่เกี่ยวกับการนำเสนองาน แบ่งออกเป็นกลุ่มคำสั่งการพิสูจน์อักษรนะครับ กลุ่มคำสั่ง ข้อคิดเห็น และกลุ่มคำสั่งเปรียบเทียบนะครับ ต่อมานะครับ มุมมองหรือวิวนะครับ คือแสดงคำสั่งเกี่ยวกับการเลือกมุมมองในการทำงาน กับสไลด์ แบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งมุมมองการนำเสนอ นะครับ กลุ่มคำสั่งมุมมองหลัก ครับ กลุ่มคำสั่งแสดง กลุ่มคำสั่งย่อขยาย กลุ่มคำสั่งสี ระดับสีเทา นะครับ กลุ่มคำสั่งหน้าต่าง และกลุ่มคำสั่ง เมโครนะครับ ต่อมานะครับ รูปแบบหรือ format นะครับ ก็คือคำสั่งที่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบของตัวอักษรกล่องข้อความนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งแทรกรูปรูปร่างนะครับ กลุ่มคำสั่ง สไตล์รูปร่าง กลุ่มคำสั่งสไตล์อักษรศิลป์ กลุ่มคำสั่งจัดเรียง และกลุ่มคำสั่งขนาด นะครับ อันนี้ก็คือ รูปแบบหรือ format นั่นเองนะครับ ก็ มีอยู่ทั้งหมด เก้า เมนูหรือ เก้า แท็บด้วยกันนะครับ ซึ่งคำสั่ง แต่ละเมนูหรือว่าแต่ละแท็บนะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นักเรียนจะต้องศึกษาแล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแท็บเครื่องมือคำสั่ง นะครับครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ